สองอย่างที่ควรรู้ก่อนโปะเงิน โปะหนี้สิน ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าการจ่ายเงินมากกว่าปกติ หรือการโปะหนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างให้เครดิตเราดีขึ้น และในครั้งต่อไปเนี่ยจะทำให้เราสามารถกู้เงินได้มากขึ้น และมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนนะไม่ได้คิดก่อนที่จะไปโปะหนี้เนี่ยทำให้เกิดหนี้เสียขึ้นมาก็มีเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเลยกันนะครับ รบกวนกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์แล้วนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ เรื่องแรกนะครับ การจ่ายเงินโปะเงินก่อนเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เครดิตดีขึ้นเลยนะ จากหลายๆที่ที่ผมเคยไปกู้มาแล้วไปปิดหนี้ก่อนเนี่ยการกู้ครั้งต่อไปบางครั้งเขาไม่ให้กู้เลยก็มีนะ อย่างใน Shopee เนี่ยตัวผ่อน SPayLater ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราใช้วิธีการซื้อเสร็จแล้วก็จ่ายก่อนบ่อยๆเนี่ย ผมทำมาแล้วไม่เคยปรับวงเงินขึ้นให้เลยนะครับ แต่พอผมใช้วงเงินจนเต็มวงแล้วก็จ่ายตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะครับ สามเดือนขึ้นมาแบบพรวดๆๆๆเลยนะครับ คืออย่าจ่ายก่อนนะแค่นั้นเอง และจากที่สอบถามกับธนาคารมานะฮะเขามีแนวโน้มที่จะชอบคนที่กู้เงินและจ่ายตรงเวลามากกว่า คนกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะได้วงเงินเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย ส่วนคนที่จ่ายก่อนจ่ายโปะเนี่ยก็จะมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายช้าเนี่ยคือจบเลยทั้งแบล็คลิสต์ทั้งเครดิตบูโรติดให้หมดไปเลยนะสำหรับคนที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือคนที่ไปโปะเงินก่อนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าถ้าเดือนนี้เราจ่ายไปสองเท่าแล้ว เดือนหน้าไม่ต้องจ่ายเนี่ยซึ่งบอกเลยนะครับว่าบางที่มันใช่แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่นะฮะเราจ่ายเดือนนี้ไปสองเท่าแล้ว เดือนหน้าเราก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งยอดเงินที่จ่ายไปในเดือนที่แล้วเนี่ยทางธนาคารเนี่ยจะเอาไปหักในออกในงวดสุดท้ายแทน ไม่ได้หักในงวดถัดไปนะครับ ดังนั้นพองวดหน้ามาปั๊บเราดันไม่มีจ่ายเนี่ยเป็นเรื่องแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราดันเอาเงินไปจ่ายก่อนหน้านี้แล้ว เลยกลายเป็นการโปะหนี้ที่ปลายงวดแทน ยังไงก่อนตัดสินใจโปะหนี้นะครับ อย่าลืมเตรียมเงินที่จะจ่ายในงวดหน้าด้วยนะครับ แล้วก็บอกนิดนึงนะครับสำหรับการโปะเงินนะก็ขอให้คาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่าไปคาดหวังเรื่องการสร้างเครดิตที่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าการโปะหนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีสำหรับธนาคารเท่าไหร่ แต่ยังไงมันก็ดีกว่าคนหนีหนี้นะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับ ลองดูที่ท้ายคลิปหรือว่าดูใน playlist ก็ได้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองสอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะ ก็จะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย